สวัสดีเด็กๆชั้นป .สอง อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุยนะคะ วันนี้เหล่าซือจะสอนบทใหม่แล้วบทที่สามนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูเล่มสีฟ้ากันเลยนะคะ นักเรียนเปิดหน้า ยี่สิบ ได้เลยนะคะ จะเห็นว่ามีถังสีมากมาย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นบทนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสีนั่นเองนะคะ สีมีคำศัพท์เยอะแยะเลย ค่อนข้างยากทีเดียวนะคะ ออกเสียงยาก เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจ แล้วก็ทวนคำศัพท์นะคะ ตามที่เราซื้อบอกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตี้ซันเคอ ตี้ซันเคอบทที่สาม ชื่อหัวข้อบทนะคะเหยียนเซ่อ เหยียนเซ่อเหยียนเซ่อแปลว่าสี สีต่างๆจะมีคำว่าเซ่อคำนี้อยู่ด้านหลังด้วยนะคะเซ่อแปลว่าสีนั่นเองอ่ะคราวนี้มาดูคำศัพท์นะคะเซิงสือ เซิงสือคำศัพท์ อ่าเดี๋ยวเราซื้อซูมให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพานักเรียนสะกดด้วยนะคะ วันนี้จะได้ดูตัวสัทธอักษรพินอินอ่ามาดูกันเลยนะคะ สีแรกเลยคือสีแดงนะคะเฮอสระองเฮอองฮง เสียงที่สองเห็นไหมคะ มีขีดวรรณยุกต์เสียงที่สองฮง หง เซอสระเออเซอเออเซอเสียงที่สี่เซอเสอเสอเซอ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าหงเซอวันนี้เหล่าซือจะเน้นสอนสัทธอักษรพินอินด้วยเพื่อให้นักเรียนสะกดจะได้ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ ภาษาจีนมีแค่สี่เสียง ลำพังนักเรียนอ่านแค่ภาษาจีนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นขีดๆใช่ไหมคะจำไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นต้องเรียนสัทธอักษรพินอินเบื้องต้นก่อน หงเซ่อแปลว่าสีแดง หงเซ่อ เห็นไหมคะ มีคำว่าเซ่อที่เราซื้อบอกเซ่อแปลว่าสี เพราะฉะนั้นคำว่าแดงคำเดียวก็จะแปลว่าหงอ่าหง ต่อไป สีที่สองสีชมพูมีสามพยางค์ฟอสระเอินฟอเอินเฟินเสียงที่สามเฟินเฝนเฝน เฮอสระองเฮอองฮงฮงหงคำหลังเหมือนเดิมคำว่าเซอ เฟินหงเซอ เฟินหงเซอสีชมพู ถ้านักเรียนจำสีแดงได้สีชมพูก็ไม่ยากเลยเห็นไหมคะเติมแค่คำว่าเฟินหงเซอแปลว่าสีแดงเฟินหงเซอแปลว่าสีชมพู ต่อไปสีที่สาม เฮอสระอวงเฮออวงฮวง ขีดวรรณยุกต์เสียงที่สองด้านบนนะคะฮวงหวง หวงคำหลังออกเสียงเดิมคือเซอนั่นเองคำว่าเซอเพราะฉะนั้นสีเหลืองคือหวงเซอ หวงเซอแปลว่าสีเหลือง ต่อไปตัวนี้พิเศษนะคะเป็นตัว U แล้วมีจุดๆด้านบนสองจุดด้วยมันคือสระวี เลวีลุย เสียงที่สี่ลุยหลุยหลุยลุยไม่ใช่ลี่นะคะเด็กๆลุยลุยลุยเซอร์ลุยเซอร์แปลว่าสีเขียว ต่อไปสีที่ห้าสีขาวนะคะ ปอสระไอปอไอไปเสียงสองขีดวรรณยุกต์เสียงที่สองด้านบนไปไป ปายเซอร์ ปายเซอร์แปลว่าสีขาวปลายเซอร์แปลว่าสีขาวนะคะต่อไป สีดำเฮสระเอยเฮเอยเฮยเสียงที่หนึ่งเฮยถ้าเสียงหนึ่งก็คือจะออกเสียงเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องเปลี่ยนเสียงเฮยเซอร์ เฮยเซอร์เฮยเซอร์แปลว่าสีดำเดี๋ยวเรามาทบทวนหน้านี้ก่อนนะคะมันจะมีทั้งหมดสองหน้าเลยนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อได้เลยนะคะหงเซอร์ หงเซอร์ สีแดง เฟินหงเซอร์ เฟินหงเซอร์สีชมพู หวงเซอร์ หวงเซอร์ สีเหลือง ลุยเซอร์ ลุยเซอร์ สีเขียว ปายเซอร์ ปายเซอร์สีขาว เฮยเซอร์ เฮยเซอร์สีดำ ต่อไปหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะยังมีอีกหกสีที่เหลือนะคะ สีที่เจ็ดนะคะคือสีน้ำเงินสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าสามารถพูดได้เหมือนกันเลยนะคะคือเลอสระอันเลออันลันเสียงที่สองลันหลัน หลานเซอร์ หลานเซอร์หลานเซอร์แปลว่าสีน้ำเงินหรือสีฟ้าก็ได้นะคะสีน้ำเงินหรือสีฟ้าก็ได้แต่นี้เราซื้อแปลว่าสีน้ำเงินนะคะหลานเซอร์สีน้ำเงิน ต่อไปสีส้ม ชื่อสระเอิงชื่อเอิงเชิงต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะเพราะเป็นตัว ซี เอช คือตัวชื่อ ชื่อเอิงเชิงนะคะเสียงที่สองเชิงเฉิง เฉิงเซอร์เฉิงเซอร์แปลว่าสีส้ม ต่อไป จือสระอือจืออือจือมีเสียงที่สามนะคะจือจือจือ จือเซอร์ จือเซอร์ จือเซอร์แปลว่าสีม่วง ต่อไป อันนี้สีเทานะคะเด็กๆสีเทา เฮอสระอุยเฮออุยฮุย เสียงที่หนึ่งฮุยเห็นไหมคะพอเสียงที่หนึ่งจะเป็นเสียงเดิมไม่เปลี่ยนนะคะฮุยเซอร์ ฮุยเซอร์ ฮุยเซอร์แปลว่าสีเทา จะคล้ายๆสีดำนะคะที่เรียกว่าเฮยเซอร์แต่ว่าอันนี้สีเทาฮุยเซอร์เป็นเฮยเซอร์กับฮุยเซอร์นะคะเด็กๆอย่าสับสนนะคะคล้ายกันมากเลยฮุยเซอร์สีเทา ต่อไปสีที่สิบเอ็ดนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลนะคะ จือสระอง จือองจง เสียงที่หนึ่ง จงเหมือนเดิม จงเซ่อ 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 แปลว่าสีน้ำตาล จงเซ่อ สีน้ำตาลนะคะ ต่อไป สีครีม สีครีมนะคะ มอสระอี มออีมี เสียงที่สาม มี หมี หมี หมี่เซ่อ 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 แปลว่าสีครีม อ่า จบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง สี เดี๋ยววันนี้เราซื้อพานักเรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามเราซื้อได้เลยนะคะ หงเซ่อ หงเซ่อ สีแดง เฟินหงเซ่อ เฟินหงเซ่อ สีชมพู หวางเซ่อ หวางเซ่อ สีเหลือง ลุยเซ่อ ลุยเซ่อ สีเขียว ปายเซ่อ ปายเซ่อ สีขาว เฮยเซ่อ เฮยเซ่อ สีดำ หลานเซ่อ หลานเซ่อ สีน้ำเงิน เฉิงเซ่อ เฉิงเซ่อ สีส้ม จื่อเซ่อ จื่อเซ่อ สีม่วง ฮุยเซ่อ ฮุยเซ่อ สีเทา จงเซ่อ จงเซ่อ สีน้ำตาล หมี่เซ่อ หมี่เซ่อ สีครีม วันนี้เราซื้อจะให้เด็กๆจำสีให้ได้ทั้งหมด สาม สีนี้ก่อนนะคะ สาม สีหมายเลข หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถ้าจำหมดจำยังไม่ได้แน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้ท่อง สาม สีนี้ให้ได้นะคะ คือ หงเซ่อ สีแดง เฟินหงเซ่อ สีชมพู หวงเซ่อ สีเหลือง หงเซ่อ สีแดง เฟินหงเซ่อ สีชมพู หวางเซ่อ สีเหลือง สามสีนี้วันนี้นักเรียนจำให้ได้นะคะ เดี๋ยวจะเรียนสัปดาห์ถัดไปเราซื้อจะให้ท่องอีกสามสีนะคะ จะได้จำได้ง่ายๆนะคะ ต่อไปเราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดนะคะ สั่งงานในแบบฝึกหัดเล่มสีขาวค่ะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่สิบหกนะคะ งานหน้าแรกของวันนี้คือหน้าที่สิบหก เสียยี่เสียเขียนกันเถอะนะคะ เขียนกันเถอะ มีภาพนะคะ มีคำศัพท์อยู่ใน อย่างคำนี้นะคะ พินอินตัวนี้เป็นสีเทา ให้นักเรียน ให้นักเรียนนำดินสอเขียนทับรอยสีเทา ที่เป็นตัวสัทธอักษรพินอินเข้าไป ทุกข้อเลยนะคะ หน้านี้ไม่ระบายสีนะคะ เขียนเฉยๆ พอนักเรียนเขียนไปก็สามารถท่องคำศัพท์ไปได้ด้วยนะคะ คำนี้หงเซ่อ หงเซ่อ เห็นไหมคะ จะมีภาษาจีนอยู่ ภาษาจีนไม่ต้องเขียนทับนะคะ เขียนทับแค่ตัวสีเทาเท่านั้นนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดสีเจ็ดคำก่อนนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเขียนทั้งหมดเจ็ดคำนะคะ หน้าแรกผ่านไปนะคะ ต่อไปข้ามไปที่หน้าสิบแปดได้เลย หน้าสิบแปดนะคะ จงระบายสีให้ตรงกับคำศัพท์ที่กำหนดให้ จากนั้นเขียนสัทธอักษรพินอิน นักเรียนดูรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราซื้อซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ข้อหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงถือร่ม ในร่มนี้เป็นชื่อสี มีชื่อสีนะคะ แต่จะไม่มีคำว่าเซอร์นะ นักเรียน ไม่ ไม่มีคำว่าเซอร์ที่แปลว่าสีนะคะ จะเป็นแค่ชื่อสีด้านหน้า อย่างผู้หญิงคนนี้ ถือร่ม เขียนว่าลุย ลุยนะคะ นักเรียนเปิดเล่มสีฟ้าดูได้เลยว่าลุยเนี่ยคือสีอะไร ลุยเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ แต่เราซื้อบอกแล้วว่าไม่มีคำว่าเซอร์ที่แปลว่าสีอยู่ด้านหลังนะคะ จะไม่มีเลย จะมีแค่คำว่าลุยอย่างเดียว นักเรียนก็ระบายร่มเป็นสีเขียวตามที่เขาต้องการ ลุยแปลว่าสีเขียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระบายร่มเป็นสีเขียวเท่านั้น เขียวแบบไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นสีเขียว แต่เสื้อเนี่ยระบายสีอื่นได้ แต่รูปภาพที่มีคำศัพท์คำนั้นอยู่ต้องระบายสีนั้นเท่านั้นนะคะ ลุยแปลว่าสีเขียว เพราะฉะนั้นร่มให้ระบายด้วยสีเขียว จากนั้นเขียนสัทธอักษรพินอินชื่อสีลงตรงนี้นะคะ พอนักเรียนระบายร่มสีเขียวเสร็จปุ๊บก็เขียนคำว่าลุยเซอร์ที่แปลว่าสีเขียวด้วย เสื้อระบายสีอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนหรือนักเรียนจะระบายสีเขียวด้วยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ หน้านี้ห้าคะแนนตกแต่งได้ระบาย ตัวสีครีม สีไข่ ระบายผมสีดำหรือสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะตกแต่งเลย อย่างข้อสอง หลาน หลานคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้ใช่ไหมคะ ที่เราซื้อบอก เพราะฉะนั้นน้องหมาตัวนี้ใส่หมวก นักเรียนจะระบายหมวกสีฟ้าหรือน้ำเงินก็ได้ แต่น้องหมานักเรียนระบายสีอื่นได้เช่นสีน้ำตาล สีครีม แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำว่าหลานเซอร์ที่แปลว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินลงตรงนี้เหมือนตัวอย่างข้อนี้นั่นเองนะคะ ทำทั้งหมดหกข้อนะคะหกข้อ สิ่งของที่ เนี่ยค่ะ มีคำศัพท์อยู่ต้องระบายสีที่เขากำหนดให้เท่านั้น อย่างตัวนี้เป็นหมีใช่ไหมคะ จะระบายสีอื่นได้ กระต่ายก็ระบายสีอื่นได้ แต่แครอทต้องระบายสีที่เขาต้องการเท่านั้นนะคะ ทั้งหมดหกข้อ หน้านี้มีคะแนนนะคะ ต่อไปหน้าที่ยี่สิบเอ็ดให้นักเรียนคัดลายมือ วันนี้คัดทั้งหมดสามคำ คือคำว่าสี มีขาว มีแดง มีเทานะคะ อย่างละสามบรรทัดเหมือนเดิม อย่างละสามบรรทัดนะคะ ปาย หง หุย สามบรรทัดตามที่เราซื้อทำกรอบไว้นี้เลยนะคะ วันนี้งานทั้งหมดสามหน้านะคะ ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ เราซื้อมีเพลงเหยียนเซอร์เกอร์นะคะ เหยียนเซอร์เกอร์ก็คือเพลงเรื่องสีนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูกันเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่เราซื้อสั่งนะคะ ทั้งหมดสามหน้า แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆใจเจียน บ๊ายบาย
我们学颜色吧，准备好了吗？红色、黄色、蓝色、紫色。红色、黄色、蓝色、紫色，站起来！红色、黄色、蓝色、紫色，转个圈，高高的举起手。红色、黄色、蓝色、紫色，坐下吧。绿色、橙色、黑色、白色。绿色、橙色、黑色、白色，站起来！绿色、橙色、黑色、白色，转个圈，高高的举起手。绿色、橙色、黑色、白色，坐下吧。金色、银色、粉色、棕色。金色、银色、粉色、棕色，站起来！金色、银色、粉色、棕色，转个圈，高高的举起手。金色、银色、粉色、棕色，坐下吧。站起来，转个圈，举起手，坐下吧。我们知道所有颜色了。